มาครับวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็น Exora ฝาแดงรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้ เจ้าของคนเดียวมือเดียวป้ายแดงนะครับตอนนี้มีประกันชั้นหนึ่งเหลือให้อยู่นะครับ อ่ะให้ดูบริเวณภายนอกนะครับ ฝากระโปรงอันนี้เจ้าของเขาไปลองยกสูงนะครับ อ่า ถ้าไม่ชอบก็แปลลงได้ คันนี้ใช้งานสองระบบนะครับ อี ยี่สิบ น้ำมันเบนซินได้ทั้งหมดแล้วก็ติดแก๊ส แอล พี จี ให้เรียบร้อย นะครับ อ่ะ โดยรวม สวยๆแบบนี้นะครับรถขัดปรับสภาพผิวให้แล้วเพดานซักฟอกให้แล้วนะครับ ขาว เงางามนะครับคันนี้ มีประกันชั้นหนึ่งเหลือนะครับสำหรับใครที่ไม่พอใจสีตรงไหนก็แจ้งเคลมเอาได้เลยนะครับ อ่ะ ให้ดู นี่ ประมาณนี้นะครับไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทได้ไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้เลย นี่ ไฟหน้าไม่หมองนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ ภายในกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับยกเว้นบาน หลังซ้ายนะครับ กดไม่ได้ อ่ะ ให้ดูภายใน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ ผมเพดานซักฟอกให้แล้วเรียบร้อย คันนี้ดอกยางหนาๆบอกเลยใช้ยาวๆ ปลั๊ก ยู เอส บี ต่างๆใช้งานได้อันนี้ซักแล้วนะครับออกได้แค่นี้แหละนะ ดอกยางหนาๆครับ ใช้ได้อีกยาวๆ สี่เส้นเลย อ่ะใครสนใจ Exora รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทมีประกันชั้นหนึ่งเหลือก็ติดต่อสอบถามได้มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับคิดค่าใช้จ่ายตามระยะทาง ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง เครื่องดีเกียร์ดี อัตราเร่งดีนะครับคันนี้สวยๆเลย อ่ะไปละ